Two hours later.
อ่าแจ๋วแจ๋ว ขนาดนั้นก็ดึงมาเลยสะบัดแล้วก็หลุดแล้ว สวยๆ นี่ น้ำไร ออกก่อน
ปลาอะไรพี่
ครับสวัสดีครับช่องตกปลา fishing K BY KWANG เช่นเคยครับงวดนี้อ่างเก็บน้ำพุตะเคียนครับวันนี้ มีอาจารย์ต้นเขามาตกก่อนแล้วก็เพิ่งได้ปลานิลไปแล้วก็ผมมาเช่นเคยครับมากับณพงศ์
สวัสดีครับ
อ่าเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ อ่า ครับผมก็วันนี้มาเหมือนเดิมสองคนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีทีมงานตามมาอีกหนึ่งคน
ไป
อ่านาออสที่ไปเคลื่อนสีด้วยกันครับก็หลังจากที่ไปเคลื่อนสีก็ พอดีแวะมาเห็นอ่าง เก็บน้ำพุตะเคียนเห็นน้ำมันแห้งลงก็เลยมาลองครับแล้วก็โทรหาอาจารย์ต้น ว่าปลากินหรือเปล่า ครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมครับว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่าครับผม มาอีกแล้ว
ลูกเบ็ดตัวเล็ก
มา เฮ้ย รู้อีกอะ
เห็นแล้วมันเห็นตัวแล้วนะ
อาจารย์ต้นมาอีกแล้วครับ ฮอตเหลือเกิน
ถึงเลย
ยังสู้อีกอะ
มันสู้แน่แล้วอีกา ขาเหลือเฟือหินกับมันเนี่ย
โอ้ย
ไซส์ดีไซส์ดี สองโล มันไปซวบไม่ได้เลยซวบเดี๋ยวขาดอะดิ ยอมแล้ว โอ้ติดจะขนาดนั้น
อ่า แจ๋วแจ๋ว อ่า
โลกว่า
ยกโชว์หน่อยสิ
ไปนะครับ
ปากกา
ใส่กระชังทั้งธงนะครับ
สวยงาม
นี่ยะ ไซโลไซโล ไซปลาเขื่อนนั่นน่ะ
นี่มันใหญ่ใหญ่ไวเว้ยเมื่อก่อนได้ไปยังไม่ถึงขนาดนี้เลย
เกือบเกือบสอง
โลก็กว่าโลก็กว่า
โอ้โหดูเบ็ดเขาก็ไม่แปลกเลยกวางเอ้ย
ไม่ใช่
จะติดอย่างเงี้ยไปเถอะไม่ออกหรอก
เป็นไงครับคันพุ่งแล้วครับ น่าจะเป็นปลากายเหมือนเดิม อาจารย์ต้นอีกแล้วครับตัวที่สาม มายังมายัง ปลานิลเหรอ โห ขนาดนั้นก็ดึงมาเลยสะบัดแล้วก็หลุดแล้ว สวยๆ
พอดีเลย หลุดพอดีเลยครับ
เราที่ยังไม่ได้แอคเลยโหบอมเหยื่อไปไม่ใช่
มาแล้ว
เนี่ยพี่เขาบอกว่าโรงงานน้ำตาล
น้อย
ฝนไม่หยุดเลยครับ
ลินเนี่ย บ่อ หลังโรงงานอ่ะ
เออ
เพราะว่าน่าจะตกได้
อยู่สี่คนครับ
ตกได้ก็เคยไปกับไอ้กวางมาบ่อ
บ่อบำบัดอ่ะ
นาพงษ์นาออส
นี่มันไม่ใช่บ่อบำบัดอะบ่อหลังโรงงานน้ำตาลแล้วเนาะ
จานต้นครับ
โอ้ไอ้ไอ้ไอ้นุ่นมิตรผลวะ
คืนนี้ก็น่าจะ
นะ
ที่ไปกับไอ้กวางมิตรผล
น่าจะนั่นแค่นี้ครับเพราะว่า
มิตรผลมันมีบ่อบำบัดหลายบ่ออยู่มันตกได้อยู่
ฝนตกทั้งคืนเลย
ไปข้างนอก
ก็เดี๋ยวเก็บเบ็ด
อันนี้เขาไม่เขาไม่ค่อยเปิด
อาจจะตีทิ้งไว้ครับ
อือฮึ
ปลาอาจจะไม่กิน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ครับ
สู้กันต่อไป
โอ้โห
อ๋อออสปลามันกินเมื่อคืนนะ
ฮะ
แต่เจ้าของมันไม่ตื่น
ของผมอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ดีไม่ใช่ไง
เปิดดิ
เช้าวันที่สองครับผม
อืม
หมวกกีตา
อืมยังไม่รู้ใครเป็นใครเลย
ไอ้หมด โอเคใหม่ของใหม่
อืมก็ได้มั้ย
ได้ครับ
กินเข้าไปพวกมึงอะ กินกันแบบ สำรอกออกมาเลยให้เป็น
ลำก็ไผ่เขียวเลยนะ
อืมเป็นสูตรโซดาซ่าไป เดี๋ยวเหยื่อเสร็จมึง เดี๋ยวกูไปขอยืมเรือให้มึงเอาเรือไปดึงเบ็ดกูหน่อยได้ไหมเนี่ย ผู้ชำนาญการพิเศษ ยังไงตอบมา
จะแต่งยังไง
หรือมึงจะดำ
ให้ออสดำดีกว่า
โอ้โห
ฮะ
<laughs> โอ้โหมันเช้าอยู่มั้งพี่จะให้ดำมาเลยเช้าโอ้โห
ว่ากูต้องอาบน้ำเช้าก่อนเข้ากล้องเลย
โอ้โห หนาวเหลือเกิน
ไม่หนาวตอนเช้าน้ำอุ่น
จังวะคิดเอง
คิดไปเองว่า
พี่อะไรคิดไปเอง
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนหนาวอ่ะ
เออ โอ้โคตรแล้วโคตรอีกอ่ะ
คิดไปเองว่า
ไม่คิดเองหรอก โอ้
เล่นกันหลอนหมดเลยเมื่อคืน
ของพี่พงษ์ทีนี้เอ๊ะปลากินแต่อันพี่หลับหลับสนิทเลยนะของพี่พงษ์อ่ะไม่ได้ยินเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของมึงไงมึงจะมาใส่ใจอะไรของกูอะ
แต่ของพี่ แป๊ดอยู่
อะไรกิน
เฮ้ย
ตะเพียน โอ
ไอ้เ
หมดนะ
้
หี้ย
ตะเพียนกินยังได้ยินนะคิดเอาดิ
โน่นเป็นไงออส
เอา เอา
ใจชื้นละ
โอ้โห
อะไรนั่นน่ะ
ขึ้นนี่
ใครไปแอบโดดน้ำมันน่ะ
ไอ้เหี้ยขึ้นยังไม่เคยเข้ามาใกล้เลย
ดูนี่ดูนี่ครับ โอ้ปลาใหญ่อยู่ตรงกลางอ่างครับ นะ ดูครับดูครับ เช้าวันที่สองนะครับกำลังจะลงครับ
เช้าแม่ง
ก็ช่วงนี้ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ดูแล้วอากาศปิดครับ ปลาจะไม่ได้ ไม่ได้ซะมั้งครับในวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้รอรุ่นกันต่อไปครับ
อ่าก็กาแฟครับคนละถ้วยเมื่อคืนนี้มีคน มีคนวิ่งออกมาวัดปลาแล้วก็ติดหินครับ นู่นครับนู่น ทำให้คนอื่นไม่ได้หลับได้นอนครับนะ
เป็นความผิดกูทันที
<laughs> อ่าส่วนน้าออสนะครับนอนหน้ารถสบายครับ ไม่รับรู้เรื่องอะไรเลยครับ
เรามาสู้กันตอนเช้า
อ่าเดี๋ยวเรามาสู้กันตอนเช้าต่อครับ ก็ดูแล้วน่าจะสู้ถึงประมาณ
โอ้โห เรื่องกาแฟนี่เมียกูนี่
บ่ายโมงครับเพราะว่า
อันดับต้นของโลกจริงว่าอย่างเร็วอ่ะ
พอบ่ายสองขึ้นมาก็ที่นี่ฝนตกตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามนะ แล้วก็ยันเมื่อคืนเกือบทั้งคืนครับ ก็ไม่เป็นนั้นได้ตกครับ ก็เดี๋ยวเรา มาติดตามกันครับว่าเราจะได้ปลา
ขึ้นนานแล้วนะ
เพิ่มหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็ได้ของอาจารย์ต้นทั้งหมดเลยครับสามตัวปลานิลสองแล้วก็ เอ่อปลากาหนึ่งปลานิลไซส์สวยครับไซส์โลไซส์โลกว่าครับ ครับผม ก็ครับนะนะเช้าวันที่สองครับ ก็เพิ่งตื่นนอนกัน ก็เมื่อคืนตะเพียนกินครับ หลังจากฝน ฝนหยุด ได้คนละสองสามตัว แล้วก็มีของน้าพงลากเข้าไปพันกับหินข้างล่างครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้มาสู้กันต่อครับนะนะ นำไร
เฮ้ย เฮ้ย
มามา
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาเว้ย
ถ่ายยังเนี่ย
ตีใกล้ตีไกลเนี่ย ใกล้
ไก่ โอเค
ตอนสามโอ้
ขันสาม
ตอนสาม
กำลังจะปิดแมตช์เลยฮะ กำลังจะเก็บของเลย มาให้ อาจารย์กวาง
ลากยาวนะยี่สก
ยี่สก
มีกิ๊จะวัดอยู่แล้ว
สักสามโลระวังคันนี้เนี่ย
ยี่สก
เออไม่ใหญ่ก็ช่างมันเถอะระวังคันนี้เนี่ย เบา เบ็ดตัวเล็กเปล่า เบ็ดทองนะ
ใช่ดิ หนึ่งครับ
เหนื่อยเลย
อยู่ต่ออีกคืนนึง
ยกยกยกหน่อย ยกหน่อยให้หัวมันเชิดๆนิดนึง เออให้มันก้มลงไม่ได้อะ โอเค
สุดยอดครับ
สามโล
ปิดแมตช์ครับ
เนี่ยของของอาจารย์กวาง
โอ้โห เบ็ดเบอร์เก้า <laughs> กลัวกลัวหลุดเบ็ดเบอร์เก้า บ้าบออีกแล้ว
บวกเก้าหรือ
เบอร์เก้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อาไหนบอกเบอร์หนึ่ง
ก็จำขันไม่ได้
โหมั่วทิพาย
ยกกล้องถอยไปหน่อยครับ ถือว่าแมตช์นี้นะครับ
เฮ้ยเป็น
ถือว่าแมตช์นี้นะครับ
แม่งเอาจนได้ โอเคโอเคโอเค
โอเคครับเข้ามาเลยนะโอ้โห
จับ
ลากยาวๆเลย
จับตัวดิ จับตัวจับขัน จกปาก จกปากงัดเหงือกไว้
โอ้โหเราก็จำไม่ได้อันไหนเบ็ดเบอร์เก้าอ่ะ
เดี๋ยวไปจับกันดิ
โอ้โหนี่พี่
จับตัวมันก็ดิจับหางจับเอา ขันพาดขาไว้เออ
เกมเกิร์ไม่เล่นแล้ว โอ้โหปากล่างเต็มๆเลย
ฮะโอเคพี่
ไม่งั้นมันไม่วิ่งขนาดนั้นแล้วโอเคครับ สวยงาม
น่าจะไซส์สองโลนิดๆครับ
อ่า ก็
รอดแห้วครับรอดแห้ว
โซดาซ่า อ่ารอดแห้นรอดแห้วไปวันนี้ของอาจารย์กวาง
โซดาซ่าครับ
อ่า
ทำงานอยู่ ในวันที่แบบ ฝนฟ้า
หมดความหวังแล้ว
อ่าฝนฟ้าไม่ค่อยดีครับโอเคครับ ครับน่าจะปิดแมตช์ครับตัวนี้ครับผม
โคตรน่าเกลียดไอ้เหี้ยของมันกินมันบอกปิดแมตช์เลย มึงไม่รอตัวอื่นมั้งเลยอ่ะ
ยังไม่หมดเวลา
เออ
บอกปิดแมตช์แล้ว นี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหลุดเฉยเอ้ย
มีอำนาจ
เฮ้ยเป็นไงเราชนะไหมเนี่ยโอเคโอเค
ชนะดิ โอ้โห
โอ้อุตส่าห์แบกทีมนะเนี่ย
โอ้ยได้ทั้งปลาได้ทั้งเกม
โอ้ยน็อกไหมนะมึง
ตายแล้วมั้ง
มาเดี๋ยวมันก็มาอีก โอ้วิ่งยาวเลย
แป๊บเนี่ย
ช่วงนี้เปลี่ยนใช้โซดาซ่าโซดาซ่าของแท้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮิไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องรวมอะไรฮิ
ทันทีเลยใช่ราคาคุยนี่
อ่ะอ๋อโอเคแล้วนะ
โอเคแล้ว
เอาไม่ตีกันต่อหรือป้อม
บอล
โอ้ไม่หยุด
โอ้ย ของจริง หายแล้ว
เนี่ย
กำลังจะถามว่าท่านี้ดึงไหมธรรมดาท่านี้มันดึงเบ็ดเหยียดเลยนะ
ครั้งก่อนก็ไปไก่เถื่อนก็อย่างนี้ หมดนะไปกดกล้องเออ
โมห่วงกล้องนะ ไปสักไกลเลยนะเอ็นนะ
ไม่นะทะลุวิ่งทะลุตอแล้วก็ดึงกลับมาพันตอขาด
ดีนะไม่มีกด
ยีสกยีสกนู่นปลาจีนบอกเอ้ยไม่ใช่
เขาละ
น่าจะเป็นปลาจีนนะ
อีซก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาจีปลาจีนไม่วิ่งอย่างนี้
ไปไกลแท้
แต่ผมว่าปลาจีน แต่ผมว่าปลาจีน
ว่าพัน
ปลาจีนไม่วิ่ง
เนี่ย
ปลาจีนออกซ้ายขวา
ยี่สกสายเดียวกันนี่แน่ มาแล้ว ของอาจารย์กวาง เปิดคลิปใหม่อีกรอบครับเมื่อกี้ปิดไปแล้ว
เออ พอแดดออกก็วิ่งเลยปลานิลหรือเปล่า
<laughs> วันนี้ใหญ่มั้ง
ก็เป็นอะไรที่สวยงาม
โอ้ยีตก
ยี่สก
อ่ายี่สกนะครับน่าจะประมาณไซส์เดียวกันนี่แหละ
แดดออกแล้ว
วันนี้เบ็ดทองครับ
เมื่อกี้ลากเข้ามาแล้ว
โอเค
เบ็ดทองครับ
โอ้โห เน้นทุกดอกครับตอนนี้ครับ
อย่าให้มันกดหัวลงได้อย่างเดียว
สุดยอด
สายเดิมครับ
แรงจัด
น่าจะสองโล
บอด
นี่เบ็ดเบ็ด
อืม
พอแดดออกแล้วปลากินเลย
ทองครับ
กำลังจะถามว่าท่านี้มันดึงไหม
ค่าย บีพีโอ ครับ ครับผม
แดดออกก็มาเลย
ครับ
วันนี้แดดมันมืด
ตัวที่สอง
ทั้งวันใช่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 
ของทริปผมครับ ครับผม
เดี๋ยวนะ ขอรูป
โอเคให้ตากล้องใช่ไหม
นี่อาจารย์กวางจ้างคนถือกล้องมาด้วยเหรอครับ
อืม
ครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวรบกวนเอาปลาใส่กระชังให้ผม
อ่าก็
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะไล่ให้มาเอง
ปลา ปลาจะกินอยู่ท่านี้ท่าเดียวนะครับเพราะว่าท่าอื่นๆที่เคยได้กินตอนนี้ก็ด่างเพราะว่าพ่ายแพ้กับโซดาซ่านะครับ นี่ท่านี้ท่าหมายประจำ ของอาจารย์ต้นวันนี้เงียบเหงานะครับเพิ่งจะเห็นแสงแดดกันเมื่อ ได้สักครึ่งชั่วโมง ปลาก็เริ่มเข้า
เบอร์หนึ่งเหรอ
เออดูนี่เนี่ย
โอ้กะเอานิ้นเหรอเนี่ย
ไม่นิ้นแล้ว กะพิสูจน์เลยว่าดีไม่ดีอะ
ของอะไรกันมา
ยืดไหม
จินุ
ไม่ยืดดูดิ
วีโอ
มันตัวเล็กอะมันก็น่าจะอยู่ได้แต่ถ้าเป็นปลาไซส์ใหญ่โอ้สะทำมันนะ
ครับผม
กูต้องไปเปิดกระชังให้ใช่ไหม
ครับไม่งั้นล่วงแน่ <laughs> สภาพนี้เริ่มเมาไม่ได้เลย
หมดขวดแล้วมั้งหมดแล้ว
จบแล้ว อย่างนี้แพ้ราบคาบแล้ว
ตัวที่สามครับ
ปลาอะไรพี่
ปลา
แหลม
น่าจะปลาจีนน่ะ ไม่วิ่งปลาจีนก็มีไซส์ดีแหละ
กำลังเข้าเลยเนี่ย
โอ้ยนินบ้าเลยขึ้นน้ำ
ปลาดินนะไม่ใช่
ปากแหลมมาเลยยี่สก
อีกแล้วครับ มาเป็นฝูง
บอกแล้วมาเป็นฝูงเข้าเป็นฝูง
ไซส์เดียวกันเนี่ย
ทันไง ไหนอ่ะ สุดยัง
อันที่สาม เนี่ยออกมาแล้วพี่ออกมานี่ดิออกมาแล้ว
วางไว้ดิ วันนี้ฮอตครับรอบเย็น
ตัวที่สามครับ
ตัวที่ร้อยแปด
เฮ้ยตอนแรกมันไม่สู้อ่ะ
อ๋อท้องถึงดินแล้วสู้แล้ว ล้างไปหาต้นนู่น อย่าไปขืนมากยกยกหน่อยยกคันขึ้นหน่อยอย่าไปอย่าไปให้มันเยอะ
ตู้มันกดไง เล่นไป
ก็ตอนนี้เบ็ดใช้เบ็ดตัวเล็กนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่ง ก็เลยต้องต้องประหลอดนิดนึงเพราะว่าปลาพอได้ไซส์ ยี่สกนะครับเหมือนเดิม เหยื่อเขาดีจริงๆ
เหยื่อยี่โซก ไม่ใช่เหยื่อปลานิล
แต่ว่า เหยื่อนี่ผมเป็นคนทำนะ
ยิบหายแล้ว
<laughs> กูไม่ยอมหรอก จะให้มันได้คนเดียวไงอ๋อเหยื่อนี่ผมเป็นคนทำนะครับ
เอาเครดิตคนเดียวอีกอ่ะ
เออวันนี้หมักผมหมักมาสิบห้าโลก็ใช้ถังเดียวกันตีกัน แต่บังเอิญว่า
ล้างถังใหม่
จานกวางเขาทำบาปขึ้นนะครับผมทำบาปไม่ขึ้น
ชิบหายแล้ว
เขาก็เลยได้ผมเลยไม่ได้ ไม่ว่ากันครับของธรรมชาติ น้ำธรรมชาตินะครับอ่างธรรมชาติ
สายเดียวกันเลยเนี่ย
ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ
สายเดียวกันเลย
สายเดียวกันนะครับเนี่ย
ครับผม ตัวที่สามครับ นะนะ ตัวดอซ่าเหมือนเดิม มาขอบคุณอาจารย์ต้นด้วยครับ ที่ตักปลาให้แล้วก็ขอบคุณนพงษ์ด้วยครับ
ใช่กูถ่ายมาสามตัวแล้ว
ที่เอาปลาไปใส่กระชังให้ผม
กูถ่ายมาสามตัวแล้ว
นพงษ์นพงษ์นพงษ์เขาเขาไม่ใช่ มือเบ็ดนะเขาเป็นมือกล้องนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะผมเนี่ยมือทำเหยื่อเลยผมบอกให้
ครับ
นี่ เครดิตเครดิตแหมถ้าไม่ได้ผมร่อนร่อนลำก็ไม่ได้นะ
เออถ้าไม่มีเหยื่อผมอะผมถามว่าปลาเนี่ยจะไปกินเบ็ดเขา
โธ่โธ่
ต้องเบ็ดท้องเบ็ดท้อง
คุย
ครับผม ขอบคุณทุกคนเลย
ตอนปวดข้อเลย
<laughs> ที่ไล่ให้ไม่ขอบคุณทุกคนเลยที่ไล่ให้ผมมาอยู่ตรงนี้
ทำไม ทำไมนะพงษ์เขารู้หน้าที่เลยอ่ะ
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เครื่องปั่นขนมเมียนะ ทั้งได้ปลาแล้วเนี่ยโอ้โหเครื่องปั่นยังไม่ได้ใช้เลยเอามาปั่นเหยื่ออย่างเดียวเลยอะ
เครื่องปั่นน้ำแข็งสองพันห้าเอามาปั่นเหยื่อตายโอ้
ครับ สวัสดีนานาครับ ก็มาตอนเย็นแล้วของวันที่สองนะครับ ก็ทริปนี้สองวันหนึ่งคืน อ่างเก็บน้ำพุตะเคียนครับ มากับน้าพงน้าออสครับ เหมือนเดิมครับ จากทริปที่มาจากเขื่อนศรีครับ อาทิตย์นี้เรามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำพุตะเคียน ก็ผลประกอบการนะครับ ก็ได้ยี่สกสามตัว แล้วก็ของอาจารย์ต้นให้มาปลากาหนึ่งตัว ก็สรุปแล้วปลาเข้าสามตัวเข้าตอนเย็นครับ เพราะว่าอากาศเพิ่งเปิดตอนเย็น ก็สรุปแล้ว เดี๋ยวปลาเข้าครับ
ไปอีกเปล่ารอดูมังกร เนี่ยคันแรกนะ ไปติด บอกให้ปาล์มเข้าอยู่เดี๋ยวมันก็โดน
ขึ้นเลยปลา
ครับนานะกำลังพูดปิดคลิปก็ <laughs> มีปลามากินเหยื่อครับ ก็เดี๋ยว ผมปิดคลิปเท่านี้แล้วก็ผลประกอบการถ้าได้ไม่ได้ก็น่าจะตามนี้ครับสามตัวปลานิลไม่ได้เลย มีอาจารย์ต้นได้สองตัวครับ ก็เป็นอีกหมายหนึ่งครับที่น่ามาเฝ้าแล้วก็มาตกบรรยากาศดีครับผม ครับก็ฝากฝากด้วยครับ ช่อง Fishing K BY KWANG ช่องเล็กๆของผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ครับ ขอบคุณครับ